สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิกสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นให้วันที่15กันยาถึง20กันยายนนะครับ เป็นวัน deadline ก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ให้ ขอโทษครับเป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนที่ 10 ของปีแล้วนะครับเป็นไตรมาสสุดท้ายแล้วเนาะการพยากรณ์เหลืออีก 2 เดือนก็จะหมดปีแล้วนะครับเร็วมากๆมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 6 ดวงนะครับในเดือนนี้ซึ่งเยอะมากๆเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 EP นะครับเพราะว่าพูดไม่ทันพูดเยอะเกินไปอีกอย่างหนึ่งมันเปลืองเน็ตเปลืองอะไรว่าไปนะครับเอาเป็นว่าแบ่งเป็น 2 คลิปแล้วกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเป็น EP แรกเดี๋ยวจะมี EP ที่ 2 ตามมาหลังจากครบ 12 ราศีแล้วนะครับก็ติดตามกันได้เนาะผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูจากด้านล่างนี้ครับสีส้มลัคนาพิจิกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพิจิกตรงนี้ ที่เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวหรือดาวอังคารกันก่อนนะครับเพราะเราไม่แน่ใจว่าจะย้าย คลิปที่ 2 หรือเปล่าถ้าไม่ย้ายจะได้โอเคก็พูดเผื่อไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ดาวอังคารยังโคจรอยู่ในราศีกรกฎอยู่นะครับในภพสุภะซึ่ง เป็นภพที่ดีมากๆนะครับตนุสุภะแปลว่าเราต้องมีความคิดความอ่านมีสิ่งที่ ได้รับการยกย่องนับถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหมายความว่าต้องมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ก่อนแล้วจะประสบความสำเร็จมองโลกมองการไกลอะไรได้ง่ายหรือตนุสุภะแปลว่าจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนแต่บางทีเราต้องเอื้อผลประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะครับเพราะว่าสุภะคือผู้ช่วยเหลือแปลว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้ช่วยเหลือหมายถึงเป็นจุดศูนย์รวมที่จะเป็นผู้ให้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักทำบุญทำทานด้วยตนุสุภะเนี่ยมันบอกให้เรารู้ไว้ว่าเราต้องทำบุญเพิ่มเพื่อที่ ทั้งตัวเราพร้อมที่จะมีบุญแล้วก็พร้อมที่จะให้บุญแก่ผู้อื่นได้ด้วยนะครับมันเป็นการต่อยอดบุญนะอย่าคิดว่าเราต้องได้อย่างเดียวเราไม่ควรเสียไม่ใช่ครับเราควรจะมีได้มีเสียจักรวาลเนี่ยคือมีครั้งหนึ่ง ผมเรียนหลายอาจารย์เนาะคือผมไม่ได้เรียนหรอกเรียกว่าศึกษากับหลายอาจารย์ผมก็เลย ไปได้ยินเทคนิคหนึ่งมานะครับซึ่งใช้ได้ผลนะแต่อาจจะไม่ได้ทุกครั้งแต่ได้ผลหลายครั้งเลยนะครับก็คือจักรวาลเนี้ยมีรับมีจ่ายอาจารย์ท่านนี้บอกว่าคนเราอ่ะอย่าคิดว่าจะเป็นแต่ผู้รับแต่ต้องเป็นผู้จ่ายด้วยหมายถึงผู้ให้ด้วย ผู้จ่ายหมายถึงผู้ให้นั่นแหละครับเราให้ในถูกที่ถูกทางเราให้เพื่อบุญกุศลเราก็คือว่าให้ถูกที่ถูกทางนั่นเองนะครับหรือจ่ายไปในที่สมควรที่จ่าย ก็คือช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อให้คนอื่นเขาอนุเคราะห์ผู้อื่นนะครับ ถ้าคนพิจิกเราเนี่ยขาดแคลนมาเยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีเราก็ต้องรู้จักให้นะครับเพื่อที่จะได้รับจำไว้ว่าให้เพื่อจะได้รับ แต่อย่าไปคาดหวังมากให้ก็คือให้แต่เดี๋ยวเราจะได้รับเองไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะต้องนู่นนี่นั่น1 2 3 4ไม่ต้องนะครับมันคือการทำบุญมันจะมีหลายประเภท ประเภทที่เจาะจงและไม่เจาะจง โอเคถ้าเป็นบุญใหญ่เราทำบุญใหญ่เราเจาะจงได้แต่ถ้าเราทำบุญเล็กเราไม่ต้องเจาะจงนะครับว่าอยากจะได้อันนี้อยากได้อันนี้ฉันขอทำบุญแลกกับอันนี้เราไม่ต้องคิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบุญเขาจะจัดการของเราของเขาเองบุญบางทีเราต้องเติมเพื่อเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินถ้าเราจะขอหมดอ่ะแล้ว เวลาฉุกเฉินมาเราจะมีบุญไหนมาช่วยเราก็จะต้องติดกับดักแล้วเราก็ คือก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นเราจึงต้องมีเสบียงบุญ แล้วก็เราทั้งมีบุญที่ต้องเจาะจงด้วยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คอขาดบาดตายนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวมันจะลำบากนะอันนี้เราก็ทำบุญไปแล้วก็ขอได้นะครับก็แล้วแต่ให้ทำทั้งสองรูปแบบทั้งขอและไม่ขอไม่ขอควรจะมีบ้างด้วยเพราะว่าเป็นเก็บเสบียงบุญนะครับทีละเล็กทีละน้อยเอาไว้ยามจำเป็นเนาะดังนั้นเนี่ยคือเวลาทำบุญก็ทำทุกรูปแบบไม่ต้องถามว่าอาจารย์ต้องทำบุญแบบไหนเสริมดวงแบบไหนทำได้ทุกวิธีทุกอย่างขอแค่ตัวเองไม่เดือดร้อน ควรทำทุกอย่างทั้งบุญทั้งทาน ทั้ง ให้ความรู้กับผู้อื่นทั้งให้ คณะบริจาคเงินทั้งให้ทานด้วยการให้ของ อะไรเงี้ยให้ทุกอย่างพยายามให้ทุกอย่างอย่างผมทำตรงเนี้ยผมก็ให้ทานด้วยการให้วิทยาทานถูกไหมครับก็เรียกว่าให้ ความรู้เป็นทานนั่นเองนะครับแล้วก็ชอบให้อาหารปลานะครับก็หมายถึงให้ทานแบบ อาหารนะครับก็จะมีกินมีอยู่มีใช้ตลอดนะครับอันนี้ก็คือสำหรับที่ต้องทำไปอ่ะอย่าพูดเรื่องบุญมากเดี๋ยวจะนอกเรื่องไปมากอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าทำให้ครบกันแล้วกันนะครับไม่ต้องอธิบายเยอะทุกคนน่าจะรู้ว่าทำให้ครบกันแล้วกันนะครับอย่ามัวแต่ตักบาตรอย่างเดียวอย่ามัวแต่ทำบุญอย่างเดียวนะครับต้องรู้จักให้ทานด้วยหรืออย่ามัวแต่ทำทานแล้วไม่ทำบุญนะ ทำให้ได้ครบครับแล้วเราจะได้ไม่ขาดสักเรื่องนะครับทำแต่เรื่องนึงก็ได้อย่างนึงอีกอันนึงไม่ได้อะไรเลยนะครับต้องระวังนะเราต้องทำทุกอย่างนะครับให้มันสมดุล balance นะครับโอเคทีนี้ เรามาดูต่อที่ดาวประจำตัวตกโดยสุภาเสร็จแล้วเนาะก็ไม่มีอะไรมากถือว่าดีแล้วกันมีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมตัวเราได้ด้วยแต่ตัวเราต้องมีความคิดความอ่านที่ดีก่อนแล้วมันจะไปเตะตาต้องใจผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่จะเอื้อผลประโยชน์ให้กับเราแค่เอื้อนะครับไม่ได้เพราะเราได้ตนุสุภะเรามีพร้อมอยู่แล้วเขาไม่ได้ให้เยอะเขาแค่เอื้อให้เราก็พอนะครับแต่เราก็โอเคไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะว่าได้โอกาสก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะไม่จำเป็นต้องช่วยอุปถัมภ์ก็ได้ขอแค่โอกาสนั่นเองเพราะคนพิจิกเนี่ยอย่าละเลยความตั้งใจความพยายามและต้องลงมือทำอย่าหวังอะไรง่ายๆจนเกินไปนะครับมันไม่มีหรอกคำว่าง่ายในชีวิตเราอะมันมีแค่ว่าเรามีจังหวะที่ดีเราก็ต่อยอดไปอะไรประมาณนี้นะครับไอ้บอกไว้เลยนะดาว พุธดวงแรกที่จะย้ายเดือนตุลาคมเรามาเข้าดวงดาวย้ายกันบ้างนะครับดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุลวันที่6ตุลาคม67แสดงว่า 1-5 อยู่ในราศีกันภพลาภได้ตำแหน่งเกษตรและอุดถือว่าดีในรอบ1ปีดีมากๆครับ เพราะว่าดาวพุธมาจากเจ้าเรือนกัมมะและมรณะกัมมะลาภะขาขึ้นทำอะไรก็มีโชคมีลาภการงานได้กับโชคกับลาภบางคนบอกว่าไม่เห็นมีเลยก็นี่มรณะมาด้วยนะครับมรณะลาภะก็แปลว่าต้องได้จากการเปลี่ยนแปลงจากการแก้ไขจากการ พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็จะดีขึ้น แสดงว่ามันไม่ได้แปลว่ามันจะแบบแค่ทำแล้วมันก็ได้มันไม่ใช่แต่มันต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาด้วยนะครับมันจะมีคำนี้พวกนี้คือคำขยายที่หมายถึงการกระทำอย่างเดียวอ่ะอย่างเช่นเราทำงานทุกวันมันก็เบสิกใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ใช่มันต้องแก้ด้วยทั้งทำทั้งแก้นะครับถ้าไม่แก้ก็ไม่ได้ลาภถ้าแก้ก็จะได้ลาภโอเคนะแล้วมันไม่พอนะเล็งกลาหูคู่ศัตรูด้วยก็ระวังคดีความแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เน้นเป็นคดีความหรอกครับแต่แค่ให้ระวังปากเสียงแล้วจะก่อคดีความตามมานั่นเองนะครับไม่ได้เด่นคดีความมากนะสำหรับคนพิจิกแต่ก็ระวังเอาไว้ด้วยจากปากนั่นแหละเพราะคนพิจิกเป็นคนผงผางเขาเรียกว่าอังคารเป็นดาวประจำตัวคือผงผางเรียกว่า ขวานผ่าซากอะพูดง่ายๆพุธมันเป็นมรณะเขาเรียกว่า ปากเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะเป็นคนที่พูดแรงแต่ไม่รู้ตัวนะครับคือคนพิจิกจะไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองพูดแรงนะครับพูดแบบไม่คิดอะไรฉันไม่ได้คิดอะไรนะแต่ฉันพูดออกไปแต่มันแรงอ่ะคนอื่นฟังแล้วมันดูทิ่มแทงอ่ะเข้าใจไหมครับมันขว้างทุเรียนออกจากปากอย่างเงี้ยแต่เราไอ้คนขว้างไม่รู้ตัวหรอกครับแต่ไอ้คนรับเนี่ยสิมันทิ่มแทงตัวเขาเข้าใจหรือยังผมก็เป็นคนหนึ่งแต่ผมรู้ตัวนะเวลาผมพูดอะไรผมก็จะเหน็บจะแนมจะทิ่มจะแทงคนอื่นเขาเนี่ยแหละนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าดาวประจำเขาเรียกว่าดาวตุนิเศษนะเป็นดาวอังคารดังนั้นเนี่ยผมก็พูดแบบทิ่มแทงเหมือนกันพูดขวานผ่าซากเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าพูดได้แต่ดีอย่างเดียวนะพูด แย่ๆก็ได้นะครับแต่แค่ไม่อยากพูดแค่นั้นเองเพราะมันหลบอยู่ข้างในไงไอ้ตนุเศษเนี่ยมันคือหลบอยู่ข้างในเป็นความคิดที่อยู่ข้างในแต่ความรู้สึกที่แสดงออกมาข้างนอกมันคือดาวตนุลักษ์ หรือของคุณคือดาวอังคารแต่มันแสดงออกมาเร็วๆอะเร็วๆของคุณเนี่ยคืออังคารคือพูดแบบผงผางไปเลยแต่ว่าถ้าตนุเศษเป็นอะไรก็ว่าไปอีกทีนะครับ ทีนี้ คือถ้าปวดตนุเศษเป็นดาวพุธเป็นดาวพฤหัสอ๋อโอเคพูด คือคุยกันให้รู้เรื่องหน่อยก็เข้าใจละว่าอ๋อเธอไม่มีอะไรเธอแค่ปากแรงแต่ตามจริงเธอไม่คิดอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แล้วแต่ถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์อาจจะพูดจริงทำจริงคิดอย่างเงี้ยจริงๆอย่างเงี้ยพูดออกมายังไงก็ ปากกับใจตรงกันไปเลยอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ตรงเกินไปก็ได้อันนี้แล้วแต่ไปดูในพื้นดวงเนาะทีนี้เรามาดูต่อ ดาวพุธเนี่ยมาอยู่ในราศีตุลไม่มีตำแหน่งนะครับในวันที่6ตุลาคม67ตกเรือนวินาศ พุธตกเรือนวินาศก็ระวังเอกสารและคำพูดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่ามีอะไรกระตุ้นก็ถือว่าก็แค่ระวังเอาไว้เฉยๆแต่ไม่น่าจะเกิดอะไรหรอกนะครับ ก็พุธมาจากมรณะกับกัมมะกัมมะวินาศก็คือระมัดระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานอย่างน้อยปรับเปลี่ยนโยกย้าย หรือบางคนอาจจะตกงานได้ด้วยนะครับแล้วแต่พื้นดวงชะตาพื้นดวงชะตาไปในทางไหนก็ว่ากันไปนะครับแต่มีทั้งโยกย้ายทั้งเปลี่ยนแปลงและตกงานมี3อย่างแล้วแต่คุณจะเจอแบบไหนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถามว่าไม่มีเลยมีไหมก็มีแต่ว่าส่วนน้อยจะคือมันกระตุ้นนะเนาะ ก็ต้องมีบ้างอย่างน้อยก็ได้ยินข่าวมาแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นชั้นอย่างเงี้ยก็ได้ครับแค่รู้สึกตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมแค่นั้นเองเพราะว่ามันเป็นรายเดือนมันมีทุกปีอยู่แล้วอะทุกปีมันต้องมีแบบเนี้ยแล้วเราจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีมันก็ดูประหลาดถูกป่ะครับงานที่จะไม่มั่นคงเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่ามันก็มีคนที่ไม่เกิดอะไรขึ้นก็บ้างก็มีแต่มันแค่มีแบบข่าวแว่วๆมาว่าจะมีคนโยกย้ายนะแต่อาจจะไม่ใช่เราก็ได้ไง แต่แค่เรารู้สึกว่าตื่นเต้นว่าจะเป็นฉันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับต่อไปดาวดวงต่อไปคือดาวดวงนี้แหละที่จะสร้างปัญหาขึ้นในเดือนนี้คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่คลิปนี้มันมีปัญหาตรงดาวเกตนี่นะครับดาวเกตปกติไม่ค่อยมีปัญหาอะไรไม่ค่อยจะทายด้วยซ้ำแต่ว่าตรงนี้มันต้องทายแล้วมันต้องระวังมากๆเพราะมันกลุ่มหลักนะครับหรือกลุ่มราศีเกิดนั่นแหละดาวเกตเข้าสู่ราศีพิจิก9ตุลาคม67 1-8 อยู่ในเรือนการเงินในราศีธนูแล้วมันก็จะเคลื่อนมาทางนี้ดาวทุกดวงเคลื่อนไปทางนี้ครับเรียกว่าอุตราวัฏหรือเรียกว่าเวียนซ้าย เป็นไม่เป็นมงคลนะครับดาวทุกดวงไม่เป็นมงคล ดาวราหูเวียนขวายังไม่เป็นมงคลเลยเนี่ยดาวราหูมาทางนี้เขาเรียกว่าเวียนขวาทักษิณาวัฏ ดาวเกตก็ทักษิณาวัฏแต่ว่าดาวเกตปกติเป็นดาวที่ดีนะเป็นดาวคราดแสงใต้โหนดใต้ครับแต่อันนี้เป็นเกตสุริยาตไม่ใช่เกตใต้นะครับไม่ใช่เกตโหนดใต้นะ เกตโหนดใต้อยู่ที่ราศีกันแต่ว่าอันนี้เป็นเกตสุริยาตคือเกตสุริยาตนี่คือมันอิสระมันฟรีดอมมันจะโคจรไปทางไหนก็ได้ของมันน่ะอันนี้คืออุบัติการบนท้องฟ้าไม่ใช่ แสงใต้ที่เป็นคราดอย่างเดียวนะครับแต่มันหมายถึงอุบัติการบนท้องฟ้าอุบัติการหมายความว่าอุกกาบาต แสง อะไรที่เกิดขึ้นแบบฝนดาวตกอย่างเงี้ยครับ ขอโทษครับหรืออะไรก็ได้ที่มันเกิดแบบบิ๊กแบงอะไรก็ได้จากกาแล็กซี่อื่นแล้วมันมาหรือเซลล์สุริยะแสงสุริยะอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะครับอะไรก็ได้ที่มันอยู่บนท้องฟ้าแล้วมันแบบแปลกๆมาเนี่ยแต่ว่าต้องเป็นธรรมชาตินะครับไม่ใช่ดาวเทียมนะ ดาวเกตมันคือตรงนั้นทีนี้มันหมายถึง ปาฏิหาริย์ก็ได้ พอมันเป็นอภัยกฤษปุ๊บเนี่ยอภัยกฤษแปลว่าให้แสงกับดาวทุกดวง มันเป็นนกสองหัวดาวเกตเนี่ยนะครับมันอยู่กับดาวบาปเคราะห์ก็ให้แสงบาปเคราะห์ก็คือยิ่งร้ายแต่ถ้าอยู่ในเหมือนดาวอาทิตย์เลยครับอาทิตย์กับเกตเนี่ยเป็นดาวอภัยกฤษทั้งคู่คือให้แสงกับชาวบ้านแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มดาวที่ดีก็ให้แสงที่ดี แต่มันจะมีข้ออย่างหนึ่งที่ต้องระวังที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ทายกันก็ได้นะครับคือเกตกับมฤตยูถ้ากลุ่มกันเนี่ยจะเป็นผลที่ดีแต่พอเล็งกันจะเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับมีด้วยนะมฤตยูกับเกตเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับแต่หลายคนไม่รู้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือดาวเกตเล็งกับพฤหัสนี่เป็นคู่มิตร ไม่ได้หมายถึงคู่มิตรที่เป็นคู่ที่เอาไปบรรจุนะแต่หมายถึงว่ามันไม่เป็นคู่ศัตรูอะพูดง่ายๆเป็นคู่ที่ดีผมเนี่ยได้ดาวเกตกับพฤหัสนี่แหละ แต่ผมกลุ่มกันมันถึงเป็นประคอคู่โหราศาสตร์นะครับ เกตกับพฤหัสมันหมายถึงประสบการณ์การสถิติการ ความรู้โบราณเก่าแก่อะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆหรือผู้อาวุโสอย่างเงี้ยครับหรือเป็นลักษณะของต่างชาติต่างถิ่นก็ได้เพราะว่าดาวเกตมันคือต่างชาติถ้าเป็นปัตตานีเนี่ยมันส่วนมากไปผูกพันเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษานะครับ แล้วก็ พอเล็งกับดาวมฤตยูอันนี้เป็นผลเสียหมายถึงพลิกผันโดยไม่คาดฝันมฤตยูเนี่ยนะครับ ก็ดาวมฤตยูเล็งหลักก็บอกแล้วว่ามันเป็นพิบัติดวงแตกเนาะแต่ปีนี้เป็นปีที่รอดพ้นอยู่ปีเดียวจำไว้นะครับมันโผล่กลางป้องอยู่ปีเดียวคือปีที่ อีก5ปีที่มฤตยูต่อไปเนี้ยมันจะร้ายต่อไปแล้วต่อมันที่ดาวพฤหัสบดีออกไปก็คือพฤษภาคมปีหน้าดังนั้นใครอยากแต่งงานเนี่ยแต่งภายในปีนี้จนถึงพฤษภาคมปีหน้าได้แค่นั้นนอกนั้นคือไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าความรักของคุณจะกลับกลายเป็นร้ายละนะครับอันนี้ยังดีอยู่ตอนพฤหัสเข้ามาเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วว่าอยากแต่งก็รีบแต่งนะครับใครอยากแต่งงานรีบแต่งเลยแต่พอหลังจากนี้แล้วมันไม่ใช่โอกาสที่จะแต่งได้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายช่วงนี้แล้วนะครับรออีก5ปีนะถึงจะได้แต่งอีกรอบนะครับถึงจะมีเกณฑ์ดีๆนอกนั้นคือไม่ดีนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเผื่อดูฤกษ์มันจะสอดแทรกได้หรือเปล่าอันนี้น่าจะได้แหละแต่ต้องเป็นชั้นครูที่สามารถหาฤกษ์ได้ไม่ใช่ฤกษ์99นะครับ อย่าไปสนใจฤกษ์99ฤกษ์99ก็เหมือนกับเหมือนอวยพรนะว่า คู่บ่าวสาวจงอยู่ด้วยกันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรก็แค่นั้นน่ะก็เหมือนได้อวยพรแค่นั้นนะครับว่ามันดีแต่ตามจริงมันอาจจะไม่ได้ดีจริงนะครับดังนั้นการดูฤกษ์เนี่ยต้องหาชั้นครูที่แบบโหน 20-30 ปีอย่างเงี้ยครับอาจารย์ลักษณ์เนี่ย20 ปีอาจารย์ช้าง10 ปีอาจารย์ที่ผมศึกษามาเนี่ย30 ปีนะครับอันนี้ก็ต้องดูส่วนผมเนี่ย5 ปีครึ่งเกือบจะ6 ปีนะครับดังนั้นไม่ต้องมาขอฤกษ์กับผมนะไม่มีให้นะครับเพราะไม่กล้าให้ใคร โอเคประมาณนี้ทีนี้ ดาวเกตกับมฤตยูคือการไม่คาดฝันก็เลยหมายความว่าเหตุการณ์กลับตาลปัตรโดยไม่คาดฝันนะครับ ก็เหมือนกับเต่าที่มันเดินอยู่ดีๆแล้วมันหงายท้องขึ้นมานะนั่นแหละคือกลับพลิกกลับอะมฤตยูมันคือแบบนั้นครับไอ้ดาวราหูเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงแต่หน้ามือเป็นหลังมืออย่างเช่นอ้วนไปผอมผอมไปอ้วนเนี่ยไอ้ราหูแต่ดาวมฤตยูเนี่ยเหมือนผมยังเป็นไทรอยด์อะอยู่ๆมันก็พลิกแบบ สมมติถ้าผมอ้วนนะแต่ผมไม่เคยอ้วนแต่สมมติอ้วนแล้วมันผอมเลยอ่ะหรือผอมกินยาจนอ้วนอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยมันคือไอ้ไม่ได้ บูลลี่ใครนะต้องบอกก่อนนะอันนี้คือการอธิบายให้เห็นภาพเฉยๆนะครับอันนี้ถ้าเผื่อไปแทงใจดำใครต้องขออภัยด้วยไม่ได้คิดจะ บูลลี่หรือสื่อไปทางนั้นนะอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ อันนี้คือการอธิบายให้เห็นภาพเฉยๆนะ เพราะว่าตัวผมเองก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ก็คือ ผอมไปอ้วนอ้วนไปผอมเนี่ยนะครับต้องเข้าใจตรงจุดนี้มันคือธรรมชาตินะครับทีนี้พอมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอ่ะนั่นแหละประมาณนั้น จากคนที่สมมติเหมือนคนรักเราอะอยู่ดีรักเรามากอยู่ดีเกลียดเราเฉยเลยอ้าวเกลียดด้วยอะไรอะมันจะไม่ต้องมีเหตุผลถูกปะดังนั้นเนี่ย จากคนรักจะเป็นคนเกลียดคนเกลียดจะเป็นคนรักได้นะครับแต่ถามว่าคนเกลียดแล้วเป็นรักยากครับส่วนมากจะรักแล้วไปเกลียดเพราะมันเป็นการเล็งคู่ศัตรูไม่ใช่คู่มิตรนะครับดังนั้นจึงหมายความว่าระมัดระวังเรื่องของการที่รักกันอยู่ดีๆก็มีเรื่องเข้าใจผิดแล้วทำให้เกลียดกันเลยอะไรแบบนี้แค่ด้วยความเข้าใจผิดนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้คือ มันยากนะเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยไอ้แก้ตัวเองยังแก้ได้แต่ไอ้แก้คนอื่นเนี่ยแก้ยากมากเลยจะไปเปลี่ยนใจเขายังไงจะไปโน้มน้าวเขายังไงเอาคิดดูถูกไหมครับเขายังบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยเปลี่ยนตัวเองดีกว่าก็คือตัดใจไม่รักเขาเลยดีกว่าจะง่ายกว่าเลยถ้าจะให้ไปเปลี่ยนเขาได้ถูกปะ ไม่มีใครบังคับใครได้ครับอย่าคิดว่าการแต่งงานจะบังคับได้เขาได้นะครับมันคนละคนกันมันบังคับไม่ได้หรือเราจะบังคับให้เขา ทำตามกฎหมายแต่จะบังคับใจเขานะไม่ได้เหมือนกับตัวอยู่กับเราแต่ใจเขาไปอยู่กับคนอื่นอย่างเงี้ยมันห้ามกันไม่ได้นะเรื่องพวกนี้อันนี้ต้องเข้าใจเนาะเราบังคับเขาได้บางอย่างแต่เราไม่สามารถบังคับเขาได้ทุกอย่างเช่นจิตวิญญาณนะเราบังคับเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่รักกับเราอะต่อให้เราแต่งกับเขาไปก็แต่งได้แค่ตัวแต่ว่าใจเขาไม่มาหาเราอะเข้าใจปะอะไรแบบเนี้ย ก็ ทำนองเนี้ยครับ แนวเนี้ยดังนั้นเนี่ย ก็ทำใจดีกว่าถ้าเผื่อมันจะเป็นแนวนั้นแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนแต่แค่ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยคืออุบัติการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นเข้ามาแทรกอยู่ๆมันก็เข้ามาแทรกแล้วมันก็พลิกสถานการณ์เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่าทำอะไรผิดทำผิดรีบขอโทษรีบง้อรีบ คือเนี่ยวิธีการแก้มีได้แค่นี้ครับก็คือพลิกสถานการณ์ให้เร็วที่สุดว่าถ้ารู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรผิดปุ๊บรีบขอโทษ รีบขอโทษขออภัยไปเลยนะครับมันจะได้จบเร็วๆมันจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อไปอีกไม่งั้นมันก็จะแบบไม่งั้นต้องมาเสียใจภายหลังนะประมาณนี้ครับเพราะว่ามฤตยูมันแรงไงมันเล็งลักมันเป็นพิบาทดวงแตกนะครับ อ่ะ18นาทีละสุดท้ายคือดาวศุกร์ย้าย16ตุลาคม67เป็นประอันนี้มันจะมาจากเรือนวินาศทับตัวแล้วเป็นประเนี่ยหมายความว่าความกดดันที่ได้จาก คู่ครองมาทำให้ หรือคู่หุ้นส่วนพวกนี้มาทำให้เรากดดันมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆในเดือนพฤศจิกายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะ หรือหุ้นส่วนด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามใน EP หน้าด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ